น้อมกราบสาธุค่ะท่าน
อนุโมทนาสาธุครับท่านพิกุลสารยาผู้เดินมรรคในระดับอินทรีย์ภาวนาสูตรแบบอริยะ วันนี้มรรควิธีของท่าน เป็นยังไงบ้างครับอาการทางจิต
น้อมกราบสาธุค่ะท่านอาจารย์อาการทางจิตของข้าพเจ้า อาการทางจิตนะ เมื่อเช้านี้ค่ะ ก็ ขั้นตอนตอนแรกข้าพเจ้าก็ อยู่ที่เสาเกิดเสาหลักก็กำหนดขั้นตอนการเดินมรรคไป กำหนดไป ดับก็ได้ดับผัสสะ ดับผัสสะต่อเนื่องก็กำหนดไปกำหนดไปจนถึง ช่วงกลางๆแล้วมีลักษณะเหมือน ฌานฤาษีมาแต่เป็นลักษณะเหมือนมี เหมือนมดกัดอะแต่ว่าไม่แรงมากแค่แป๊บๆอย่างเงี้ยค่ะท่านอาจารย์ก็ ข้าพเจ้าก็ไม่เฉลียวใจก็ รีบอัญเชิญสายปฏิจจสมุปบาทมาทีนี้ ไม่ได้กำหนดว่าอัญเชิญมา3 รอบหรือ4 รอบ ก็ คือเมื่อคืนและเมื่อเช้านี่ข้าพเจ้าก็เปลี่ยนแปลงการไม่เล่นเฟซไม่เล่นไลน์แล้วก็ไม่เล่นที่ของที่ไม่เข้าไปดูอะไรที่ ทำให้ จิตไม่สว่างค่ะท่านอาจารย์ก็เปลี่ยนการใหม่แล้วก็ไม่กดดันผู้เดินมรรคแล้วก็ไม่บีบไม่เค้นมากทีนี้เอาเป็นปล่อยตามธรรมชาติไป ทีนี้พอ เมื่อเช้านี้ก็มี ฌานฤาษีมาช่วงกลางๆการเดินมรรคไปมีฌานฤาษีมา เป็นเหมือนลักษณะมดกัดแป๊บๆ2 ครั้งนิดเดียวไม่แรงค่ะท่านอาจารย์ก็ข้าพเจ้าก็ได้อัญเชิญสายปฏิจจสมุปบาทมา รอบแรกสามรอบ ก็มีความโล่งความโปร่งความเบา แต่ไม่มีลักษณะที่ว่าเป็นเบาโล่งโล่งอย่างนั้นไม่ใช่คือไม่มีลักษณะแบบสบายธรรมชาติไม่โดยไม่ได้กดดันหรือว่าไม่ได้อะไร ก็ได้ดับผัสสะต่อไปดับผัสสะต่อไปก็ กลับมาเริ่มต้นใหม่ ตามขั้นตอน ข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4ไปทีนี้พอรอบนี้ ก็ ดับผัสสะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ช่วงประมาณกลางเป็นร้อนร้อนหน้าเหมือนไฟมาผ่านหน้ามาผ่านหน้าผ่านตัวร้อน เหมือน ข้าพเจ้าก็ไม่เฉลียวใจเลยค่ะแล้วก็รีบไปอัญเชิญสายปฏิจจสมุปบาทให้อีก ทีนี้รอบนี้ ไม่ได้3 รอบไม่ได้4 รอบเลยจนความโล่งความไม่มีอะไรจนเงียบ จนไม่มีอะไรโดยที่ไม่ได้กดดันหรือว่าให้เป็นธรรมชาติเลยไม่มีอะไรมาเข้ามาแทรกตรงนี้ค่ะท่านอาจารย์ทีนี้ก็
สาธุครับ
กลับ รอบนี้ก็กลับ มาใหม่อีกดับผัสสะแล้วก็ที่บอร์ด5ก็แผ่เมตตาแล้วก็กลับมาเริ่มใหม่ ตามขั้นตอนข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3ไปทีนี้พอ จิตตั้งมั่นดีแล้วรอบนี้ข้าพเจ้าก็เลย กำหนดพอมาถึงข้อที่2มากำหนด ข้อที่2ข้อที่3แล้วก็ท่องไปคือ โดยที่ไม่ได้ดูสมุดแล้วก็ไม่ได้เปิดไม่ได้อะไรเพราะว่าอยู่ในท่าสมาธิอยู่ค่ะท่านอาจารย์ทีนี้ก็เลยกำหนดท่องขั้นตอนเลยท่องขั้นตอนใน ออกเสียงแต่ไม่ได้ลืมตาแต่เพียงแต่ออกเสียงทีนี้พอท่องไปเรื่อยๆจนไปถึงเกิดความปราโมทย์ ทีนี้พอความปราโมทย์ เมื่อเกิดความปราโมทย์ แล้วก็ คือไปติดตรงนั้น เหมือนกับว่าไปไม่ได้ ก็กำหนดลืมตาแล้วก็รีบเปิดดูไม่กล้าให้ติดเหมือนวันก่อนๆแล้วค่ะท่านอาจารย์ไม่ฝืนไม่ กด ไม่บีบไม่คั้นของผู้เดินมรรคเลยค่ะก็กำหนดลืมตาแล้วก็อ่านดู แล้วก็ ไปอ่านไปได้จน จบ และทีนี้พอจบแล้ว ก็ดับผัสสะ นิวรณ์ห้าแผ่เมตตาแล้วก็เริ่มมารอบใหม่รอบนี้ก็ มารอบ อันรอบนี้รอบจากสุดท้ายแล้วเพราะว่าครบ ชั่วโมง เป็นรอบแห่งการเจริญแล้วค่ะก็ลอง ทีนี้พอ มาอ่านรอบนี้กำหนดตั้งแต่นี้มาติดอยู่ที่ลักษณะฌานฤาษี ทั้งที่รอบก่อนหน้านั้นไม่ติดเลยมาติดตรงรอบนี้คือมาติดตรงลักษณะฌานฤาษี ตึ๊ก อย่างนี้ค่ะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าก็กำหนดลืมตาอีกเหมือนเดิมค่ะไม่ปล่อยให้ติดตึกแล้วค่ะท่านอาจารย์
สาธุ
ค่ะสาธุค่ะท่านอาจารย์
อ่า
ก็ เป็นธาตุของข้าพเจ้าเองข้าพเจ้ากดดัน ผู้เดินมาค่ะท่านอาจารย์
ตอนนี้ก็
สาธุค่ะ
รู้ขั้นตอนที่ถูกต้องแล้วนะ ก็เข้าใจแล้วรู้แล้วก็ทำให้ถูกต้อง นะครับดีแล้วก็แล้วไปก็ไม่เป็นไรก็ทำกันใหม่ นะครับ ก็ไม่มีอะไรยากหรอกทำไปเรื่อยๆเนาะ
สาธุค่ะท่านอาจารย์
สาธุนะ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมหลังจากเข้าใจทำแล้ว ติดตรงไหนไหม
ก็เชื่อท่านอาจารย์แล้วค่ะท่านอาจารย์เพราะว่าข้าพเจ้าฝืนข้าพเจ้าบีบคั้นเป็นจนปวดหัวจน แล้วก็ ยัง ไป ยิ่งไปฟังคลิปยิ่งเครียด สาธุค่ะท่านอาจารย์ ก็กำหนดฟังแล้ว กำหนดฟังแล้วก็ดับผัสสะไปด้วย โอ้สาธุค่ะท่านอาจารย์
แล้วผลที่ได้เป็นยังไง
ได้เยอะมากเลยค่ะท่านอาจารย์
ผลที่ได้เป็นยังไงล่ะตอนนี้ ในความรู้สึกของกายสังขารวจีสังขารจิตสังขารเมื่อเข้าใจธรรมแล้วแล้วทำถูกต้องแล้วผลที่ได้เป็นยังไง
สาธุค่ะ ก็เป็นธรรมชาติค่ะท่านอาจารย์แล้วก็ ข้าพเจ้า กำหนดดับผัสสะ ฟังคลิปของท่านบุญธิดา กำหนดไปพอฟังจบแล้ว ก็กำหนดท่องขั้นตอน นั่งอยู่ร้าน กำหนดท่องขั้นตอน ได้รอบหนึ่งเลยค่ะท่านอาจารย์สาธุค่ะเดี๋ยวอีกนิดเดียวค่ะท่านอาจารย์สาธุค่ะ
สาธุ สาธุเก่งมาก นะเข้าใจแล้วเนาะ ไม่จริงๆแล้วไม่ได้ยากเลยใช่ไหม
ไม่ได้ยากเลยค่ะ
แต่มันยาก
ข้าพเจ้าประมาทค่ะ
เพราะว่าประมาทใช่ไหมเพราะดื้อดึงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บอกให้ท่องก็ไม่ท่องนะ
สาธุ สาธ
ไม่เป็นไรุนะก็แก้ไขแล้วก็จะได้มรรควิธีจะได้สว่างและจะได้ไปต่อ ใช่ไหมเผื่อท่านท่องได้แล้วมรรคเขาก็จะไหลไปตามธรรม ธรรมไหลไปสู่ธรรมใช่ไหม
สาธุค่ะ
เขาจะไปเขาเองหมด นะ ท่านมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหม
ไม่มีแล้วค่ะท่านอาจารย์สาธุค่ะ
ก็เดินมรรคต่อไปเนาะจะได้ถึงการบรรลุเป็นลำดับลำดับต่อไปนะ เอาแล้วนะ อนุโมทนาสาธุก็ท่านพิกุลสารยาผู้เดินมรรคในระดับอินทรีย์ภาวนาสุขแบบอริยะ สาธุครับสวัสดีครับ
น้อมกราบแทบเท้าค่ะท่านอาจารย์สาธุค่ะ